คุณผู้ชมไปต่อกันที่บรรยากาศที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้าง เมื่อวานนี้เขามีการจัดประเพณีในการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะคะ ประจำปี 2567 ปีนี้นะคะเขาจัดมาแล้วนะคะ 109 ปี และเขามีการจัดคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะพี่อู๋ก้ว่าที่จะได้มาไม่ใช่ง่าย
โอ
ๆนะคะ ปีนี้มีสาวเข้าประกวดนะคะ เข้ารับการคัดเลือกถึง 37 คน
อ๋อเมื่อกี้นึกว่ามาคัดเลือกอ๋อนั่นญาติพี่น้อง
นางญาติพี่น้องกองเชียร์ใช่ตอนนี้นะคะเขาคัดเลือกจาก
กองเชียร์
37 คนเข้ารอบ 10 คนจนสุดท้ายเนี่ยเหลือ 5 คน
โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ย
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นงานที่เขาจัดขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้โดยทางคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ปีที่ 109 แล้วนะคะ ได้มีการคัดเลือกสาวงาม ต้องเป็นลูกหลานชาวปากน้ำโพด้วยนะพี่อู๋
นครสวรรค์นะเนาะ
มีรูปร่างหน้าตาโครงสร้างตามอัตลักษณ์และมีความประพฤติที่ดีด้วยนะคะ
อืม
โดยในปีนี้เนี่ยมีสาวงามเข้ามาให้คณะกรรมการได้พิจารณานะคะ ที่จะคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมทั้งหมด 37 คนคัดเลือกเหลือ 10 คนจนมารอบสุดท้ายคือเหลือ 5 คนค่ะ
เหมือนการประกวดนางงามเหมือนกันเนาะ
ใช่เขามีการคัดเลือกเฟ้นหาแบบละเอียดเลยนะคะ
เออ แต่นี่เช็คประวัติเลยสิ
ต้องเช็คประวัติต้องมีความประพฤติดีเป็นสาวพรหมจรรย์
อ่า
แล้วถ้าได้รับเลือกก็ต้องกินอาหารเจด้วยโอ้ยเขา
โอ้ถือศีล
มีการคัดเลือกมีแนวทางเยอะแยะไปหมดคุณผู้ชม ทีนี้ต่อมาช่วงบ่ายเนี่ยเขาก็ได้นำสาวทั้ง 5 คนทั้ง 5 ท่านนี้นะคะ ไปที่ศาลเจ้าพ่อหน้าผาค่ะเขามีพิธีนอกจากเลือกตามรูปร่างหน้าตาความประพฤติประวัติต่างๆนะ ต้องไปทำพิธีด้วยนะพี่อู๋
พิธีอะไรอ่ะ
พิธีเสี่ยงทายแบบปั๊วป่วยค่ะ
อ๋อ
คือจะเป็นการเสี่ยงทายต่อหน้าองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพให้ท่านเลือก
อ๋อนี่ไง
เนี่ยคุณผู้ชม
อ๋อเขาโยนคล้ายๆกลับใช่ไหม
ใช่ โดยมีคณะกรรมการและสักขีพยานร่วมในการเสี่ยงทายนะคะ โดยสำหรับสาวงามที่เข้ารอบขออนุญาตเอ่ยชื่อหน่อยมี 5 ท่านด้วยกัน 5 ท่านสุดท้าย มีหมายเลข 3 คุณผู้ชมลองดูหน้าตาแต่ละคนดูนะคะ นางสาวนิคำพรศรีพุตานหรือน้องน้ำอายุ 18 ปี หมายเลข 7 นางสาวชิดาภาอาจผึ่งน้องเนิร์ส16 ปี หมายเลข 9 นางสาวพรทิพย์บำรุงศรีน้องเจนนี่ 19 ปี แล้วก็นางสาวพัฒวรรณเกศสุนทรน้องยีน 16 ปี และน้องสุวารีชูเกียรติชัยสิงห์หรือน้องนิชาอายุ 18 ปีลองดูคุณผู้ชม
เออ
ใครจะเป็นผู้ได้รับการคัดเลือก โดยการเสี่ยงทายแบบปั๊วป่วยเขาจะมีลักษณะอย่างที่พี่อู๋บอกเป็นกลับเหมือนเป็นไม้นูนโค้งหลังเต่าแบบเนี้ยที่คุณผู้ชมจะเห็นบ่อยนะคะ
นี่ไง
เวลาเราไปศาลจีนใช่คล้ายพระจันทร์เสี้ยว
เหมือนหนังจีนเออเออ
ด้านหน้าก็จะเรียบนะคะ สามารถที่จะนำมาประกบเข้าหากันเป็นอันเดียว มี 2 อันเป็น 1 ชุด ไม้เสี่ยงทายที่ว่านี้นะคะ
โอ
จะเป็นอุปกรณ์สำคัญค่ะ
้
ในการสื่อสารระหว่างผู้ศรัทธากับอานุภาพขององค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่อู
โอ
เขาจะใช้วิธีในการโยนเสี่ยงทายถามเรื่องราวต่างๆ และอ่านคำทำนายจากการหงายการคว่ำของไม้สองซีกเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเขาได้ใช้ไม้เสี่ยงทายในลักษณะนี้นะมานับตั้งแต่โบราณกาลถึงปัจจุบัน โดยในการคัดเลือกนะคะ พิธีนี้องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเขาก็ใช้วิธีนี้ในการคัดเลือกนะคะ โดยการโยนไม้เสี่ยงทายหรือปัวป่วยนะคะ วิธีการคือเขาต้องโยนไม้เสี่ยงทายลงทั้งหมด 3 ครั้งคุณผู้ชม โดยโยนได้นะคะก็จะคว่ำอันหงายอันเป็นจำนวน 2 ครั้ง
โอ้เหรอ
และเสี่ยงทายครั้งสุดท้ายไม้ที่ใช้เสี่ยงทายจะต้องคว่ำทั้ง2อัน
โอ้โห
เรียกว่านอเซงเจงอุ้งถึงว่าเป็นการเสี่ยงทายนั้นสำเร็จแล้ว
โอ้โห ต้องเป็นอย่างนั้น3 ครั้ง
3 ครั้งค่ะเป๊ะๆเป็นการสื่อสารกันระหว่างองค์เทพเจ้าและผู้ที่มาเสี่ยงทายนี่แหละค่ะคัดเลือกกันไปเลยคือต้องคัดเลือกจากคณะกรรมการ
เป๊ะๆเลย อ๋อ โหยากเนาะ โอ้โห
และจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพด้วยนะคะและคุณผู้ชมขาดูหน้าทั้ง5ท่านนี้นะคะสำหรับสาวงามที่ผ่านการคัดเลือกในปีนี้ได้แก่พี่อู๋เล็งถูกไหมเล็งถูกไหมจะเป็นใครเอ่ย นางสาวที่คำพรศรีพุตานหรือน้องน้ำอายุ 18 ปีค่ะซึ่งโยนเสียงทายถึง 5 รอบนะคะ 5 รอบเลยนะคุณผู้ชมก่อนที่จะเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมคือเรียกเสียงเฮจากกองเชียร์ดังลั่นไม่รู้น้องคนนี้หรือเปล่า
คือสมมติว่ารอบแรก5
น่าจะเป็นคนนี้นะ
คนได้ไม่เหมือนตามที่เขากำหนดก็เอาวนใหม่วนใหม่
ค่ะ วนใหม่จนกว่าจะได้อย่างที่เป็นขั้นตอนที่โอปอล้เล่าเนี่ยแหละคือสุดท้ายเนี่ยเขาได้5รอบนะกว่าจะได้เนี่ยแหละน่าจะเป็นน้องคนนี้คือน้องน้ำนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นลูกศิษย์องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเมื่อผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะจะถือเป็นเกียรติความภาคภูมิใจอย่างสูงทั้งต่อตนเองและครอบครัวที่จะได้รับการปฏิบัติหน้าที่เป็นลูกศิษย์องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมหรือกิมทงเง็กนึ่งปรากฏเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมพลังแห่งความศรัทธาเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนอัครสาวกแห่งองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมและเป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสต่อเหล่าสาธุชนชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ
โอ โอ้นี่ไงนี่ไง อ๋อ โหดู โอ้อันนี้ของปีที่แล้ว
ใช่ค่ะสวยงามมากก็ต้องปฏิบัติหน้าที
เพราะฉะนั้น ถ้าได้คร่องตำแหน่งก็ต้องปฏิบัติหน้าที่แบบนี้
ใช่ค่ะไปอีก1ปีนะคะโดยภารกิจแรกพี่อู๋องค์สมมุติเทพจะเป็นตัวแทนชาวไทยเชื้อสายจีนร่วมกันจัดงานเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ในค่ำคืนเมื่อวานนี้ก็คือ 17 กันยายนนะคะ
อ๋อ
ค่ะที่ณศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่จังหวัดนครสวรรค์ตามความเชื่อว่าพระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลความอุดมสมบูรณ์โชคลาภนะคะและถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปี 2567 ถึง 2568 ที่กำลังจะมาถึงอีกด้วยนะคะ
โอ
ก็เอาภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
้
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยผู้ที่ได้รับรางวัลก็ต้องรับประทานอาหารเจ กินเจถือศีลกินเจไปจนตลอดหมดเทศกาลกินเจในปีหน้าก็คือปี 2568 ครบ 1 ปีพอดีนะคะคุณผู้ชม
ถือศีล ครบ1ปีพอดี แล้วก็จะมีการคัดเลือกกันใหม่ปีหน้าโอ
ใช่ค่ะ เราก็เพิ่งทราบนะว่ามีการคัดเลือกแบบนี้ลักษณะแบบนี้ในประเทศไทยก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เห็นในสารคดีที่ประเทศเนปาลเนาะก็คือจะมีการคัดเลือกกุมารี
้ เออ
แต่ในปีนี้เขามีการคัดเลือกนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์แต่เป็นในลักษณะขององค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนี่เขาเปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อพอได้ตอนกลางวันกลางคืนก็ปฏิบัติหน้าที่เลย
ใช่ค่ะปฏิบัติหน้าที่ทันทีเพราะมีพิธีเมื่อวานเป็นคืนไหว้พระจันทร์นะคุณผู้ชม
อ๋อ
ก็ปฏิบัติหน้าที่ทันทีเลยนะคะ
โอ้
สวยงามมากแล้วดูขาวสะอาดบริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ
เป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะของตัว
ของตัวเราเองถ้าเราได้เนาะรวมไปถึงครอบครัวและถ้าบ้านไหนครอบครัวไหนที่นับถือองค์
ของ เออ ครอบครัวเป็นเกียรติประวัติเลย โอ
เจ้าแม่ก้วนอิมเนี่ยจะเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะถือว่าเป็นตัวแทนพระโพธิสัตว์
สุดยอด เออ เนาะพอได้รู้ประวัติแล้วก็ขนลุกเลยนะ
นะเป็นประเพณี
ไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะไปทำแบบนี้ได้นะ
คุณผู้ชมแล้วเขาจัดกันมา 109 ปีแล้วนะคะ
โอ้โฮยิ่งใหญ่จริงครับนครสวรรค์
ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ